วัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ วันนี้ค่อยเรามาเอ็ดไอ้ อะไรวะเนาะ เออน้ำยาเงี้ยวค่ะ พอดีลูกค่อยจะกินน่ะเพิ่นว่าแม่เอ็ดน้ำยาเงี้ยวให้กินแน่ ค่อยก็เลยเอ็ดน้ำยาเงี้ยวให้ลูกค่อยกินจ้ะ ค่อยก็ไอ้ ได้ไอ้อะไรวะ หมูสับค่ะก็แล้วก็ซื้อเลือดนะเลือดมา ค่อยก็เอ็ดง่ายๆสไตล์ค่อยเด้อค่ะสไตล์ใหญ่ย่าใจนะคะเอ็ดง่ายๆไม่ได้พิถีพิถันเพิ่นหลายจ้ะเพิ่นเลยเอ็ดกับข้าวไม่เป็นก็เอ็ดแบบง่ายๆแบบค่อยก็รวดเร็วดีค่ะค่อยซื้อแบบ พริกแกงสำเร็จมาเลยค่ะ ค่อยกำลังต้มไอ้ ตีนไก่อยู่ค่ะ ตีนไก่โบกับกระดูกหมูค่ะค่อยก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาชมยาใจสาวภูไทค่ะแบบเลิกฝากเป็นขวัญกำลังใจให้นะคะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะมีกดแชร์กับกดไอ้ไลค์กดรูปหัวใจให้แน่ค่ะฝากเป็นกำลังใจหมู่ใหม่หมู่เก่านะคะฝากมาเยี่ยมเดี๋ยวนะคะ ค่อยก็ไปไอ้ผู้บ้านอยู่ค่ะแต่ว่า อาลาซาเนี่ยบางคนก็เร็วแน่ซะให้นะคะต้องขออภัยนะคะ ต้องค่อยก็ต้องขอบคุณอีกเทื่อนึงค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาค่ะมาเอ็ดน้ำยาเงี้ยวค่ะ ก้อยเอ็ดแบบง่ายๆจ้ะหมูสับค่อย ค่อยไก่ พริกแกงสำเร็จค่ะ พริกแกงสำเร็จค่ะค่อยก็มีตามไม่เหลือมะเขือเทศค่อยค่ะอันนี้ค่อยต้มไอ้อุ้ยตายอุ้ยตาย ค่อยต้มไอ้กระดูกหมูค่ะ ค่อยอุ่นเมื่อคืนค่อยต้มไว้นะ นะ กระดูกหมูเสื้อไก่ค่ะ ลูกค่อยอยากกินนะ กำลังเดือดค่ะ ก็แล้วหั่นไอ้มะเขือเทศไว้ก่อนค่ะ มะเขือเทศลูกน้อยไม่ได้ก็เลยเอาลูกใหญ่มาเสิร์ฟ ค่อยเอ็ดง่ายๆ ก็เลยเอ็ดไม่เป็นกับไอ้ ไอ้กับข้าวไม่ค่อยเก่งคือค่อยค่อยก็ เอ็ดแบบง่ายๆแบบค่อยก็ได้นะคะไม่ต้องพิถีพิถันเบอร์หลายจ้ะกระแซ่บผู้เดียวค่ะ สไตล์เพื่อสไตล์มันเนาะ อันนี้สไตล์ค่อยสไตล์ยาใจค่ะ ค่อยหั่นเลือดไว้ก่อนเด้อ ค่อยซื้อเลือดมาก่อนหนึ่ง เลือดไก่มาก่อนหนึ่ง สไตล์เพื่อสไตล์มันเนาะ ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวค่อยจะละพัดหมูค่อยหั่นนี้ไว้ก่อน เอ็ดง่ายๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว นี่ละผัดหมูค่ะ อ๋อนี่อันนี้ค่อยเดือดแล้วค่ะ ค่อยต้มไว้ เดือดเร็วค่ะ มาค่ะ ค่อยเรามาผัดไอ้ ผัดหมูค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้พริกแกงสำเร็จค่ะ เอแบบง่ายๆค่ะ ผู้เลือกเอ็กกับข้าวมีเก่งคือค่อยกับเอ็ดซื้อสำเร็จแบบนี้ก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องมาตำมาเผื่อยุ่งยาก สะดวกสบายค่ะ ใส่หมูสับค่ะ วันนี้ค่อยละเซอร์มะเขือเทศไปน้ำเดียวเลยค่ะ หอมได้ทีแล้วค่ะ หอมได้ที่แล้ว ปิดแก๊สค่ะ มานี้ค่อยเรามาเทสโมนะคะ ค่อยละเทสมอเลยค่ะ ค่อยได้เอ็ดแบบง่ายๆไม่ไม่ยุ่งยากนะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะเนี่ย แค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะ มาค่ะมาปรุงรสค่ะ ปรุงรสหน่อยนะคะ อันนี้ไอ ผงโน่ค่อยค่ะแล้วแต่ผู้มักนะคะเด้อเพื่อเสื้อน้อยก็แซ่บน้อยเสื้อหลายก็แซ่บหลายค่ะ แล้วแต่ผู้มัก ค่อยเสื้อน้ำตาลนะคะ แต่ค่อยเสื้อน้ำปลาร้าสักหน่อยเด้อ สูตรค่อยค่อยเสื้อน้ำปลาร้าค่ะ เสื้อซอสค่ะ เดือดแล้วค่ะ น่ากินบ่คะ น้ำยาเงี้ยวค่ะเดี๋ยวค่อยซิมก็ได้ค่ะเด้อ อืม อร่อย ไปเสิร์ฟน้ำปลาจังหน่อยก่อน น้ำยาเงี้ยวค่ะ ว้าว น่ากินไหมคะ เพื่อเลยเอ็กกับข้าวมีเป่งเอ็กคือค่อยก็ได้ค่ะง่ายๆค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำยาเงี้ยวค่ะ เสร็จแล้วโอ๊ยตายแล้ว ค่อยลืมเสื้อเลือดค่ะใส่เลือดนิดนึงนะคะ ขออภัยนะคะลืมใส่เลือดค่ะ เสร็จแล้วค่ะค่อยเสื้อเลือดเรียบร้อยแล้วเลือดเข้าไปสิเลย เอา ใส่เลือดแล้วค่ะ น่ากินบ่คะเสร็จแล้วค่ะ ลูกค่อยไม่ค่อยกินผักจ้ะผักผักซี่ผักเพลินนะค่อยไม่ค่อยเอาไว้เสิร์ฟที่หลังค่ะ ผักก็ไม่ค่อยผักก็ไม่ได้ซื้อผลหลายจ้ะลูกเขาไม่ค่อยกิน เนี่ยอร่อย น่ากินค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกกำลังใจค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ